สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชก็คือทำเคราตินสดกับผมของนุชเองนะคะ เราก็คือจะลงเคราตินสดประมาณนี้นะคะ จะไม่ลงโคนนะคะ เพราะว่าโคนผมอะเรายืดตลอดอยู่แล้วนะคะแล้วคือปลายผมตอนนี้คือมันแบบค่อนข้างที่จะแบบฟูแห้งฟูนะคะคราวนี้ เราก็จะลงน้ำยาประมาณนี้จนถึงปลายผมนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้หมวกฟอยล์คลุมนะ เพื่อให้แบบว่ามีความร้อนนิดนึงนะคะ ให้มันมีปฏิกิริยานิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเสียงพัดลมนะ เพราะว่าเคราตินสดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแสบตานะคะ เราก็จะต้องใช้พัดลมช่วยด้วยนะคะ พัดลมเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะพัดลมยังไงนะก็พัดลมแบบนี้ค่ะ นะคะ นั่งเป่ากันหน้าเราเลยนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะคะ ทิ้งไว้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็คือจะมาเป่าผมให้แห้งนะคะ เป่าผมให้แห้งเลยนะคะ บางคนก็คือจะไดร์หรือจะเป่าแห้งก็ได้ จากนั้นเราก็จะมาแต่งผมแล้วก็ทำการหนีบด้วยไฟปานกลางสำหรับผมอ่อนแอนะ คือแต่ละสภาพเส้นผมใช้ไฟไม่เหมือนกันนะคะ ผมแข็งแรงที่แบบไม่ได้เสียเยอะไม่ได้แบบแห้งมาก สามารถใช้ความร้อนได้ที่ สองร้อย แต่ถ้าผมค่อนข้างที่จะอ่อนแอค่อนข้างเยอะใช้ไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะคะ ก็พิจารณาตามสภาพเส้นผมนะคะ เคราตินสดเหมาะกับสภาพผมแบบใด ผมผ่านการทำเคมีมาค่อนข้างเยอะทำไฮไลท์ฟอกสี ผมชี้ฟู อ่ะผมที่แบบว่าทำสีมาแล้วมันฟุ้งฟูกระจายอะไรเงี้ยแล้วก็เคราตินสดเนี่ยจะทำให้ผมเนี่ยเงาขึ้นนะคะ แล้วก็มีความทิ้งตัวนะคะ สวยขึ้น แต่ไม่เหมาะกับผมที่หยิกค่อนข้างเยอะนะคะ ผมที่หยิกดัดโศกนะคะกรุณาไปยืดผมก่อนนะคะ ยืดผมเสร็จแล้วคือสามารถทำเคราตินสดทับได้นะคะ จะเป็นการบำรุงผม แล้วก็ใครที่ดัดผมมานะคะ ไม่แนะนำให้ทำเคราตินสดเพราะว่ามันจะทำให้ลอนผมมันคลายนะคะ ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ เคราตินสดเหมาะกับคนที่ชอบชอบไปแบบผมตรงแบบธรรมชาติผมสวยๆนุ่มๆลื่นๆอะไรประมาณเนี้ยลดการชี้ฟูของเส้นผม ใครที่แบบว่าลูกผมขึ้นใหม่แล้วแบบว่าเส้นผมมันชี้ๆออกมาอะไรเงี้ยต้องการให้ผมเรียงเส้นสวยก็คือทำเคราตินสดได้นะจ๊ะ ผมเส้นเล็กผมเส้นกลางสามารถทำได้ผมเส้นใหญ่ถ้าไม่หยิกก็คือทำได้นะคะ แนะนำว่าเคราตินสดมันจะเหมือนเป็นการบำรุงเป็นการเติมเคราตินสดให้กับเส้นผมนะคะ อืมแล้วก็ให้ความตรง เทียบเท่ากับการยืดผม แต่ไม่ใช่ยายืดผมนะจ๊ะแล้วก็เคราตินสดจะมีหลายเกรดนะทั้งแสบตาทั้งฉุนทั้งนู่นนี่นั่นคือหลายอย่างก็คือไปศึกษาดูนะคะแล้วก็หาเคราตินสดที่เราต้องการที่เขาต้องการที่เราจะใช้นะคะ ของรถเนี่ยมันก็จะแบบมีกลิ่นฉุนนิดนึง มีแสบตาหน่อยนึง แล้วก็มีควันนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ แต่บางยี่ห้อคือไม่ไม่ไม่ค่อยมีกลิ่นฉุนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แสบตาน้อยมากก็มีนะคะ แต่แนะนำว่าเวลาทำเนี่ยเปิดพัดลม เข้าหน้าเราหรือเข้าหน้าลูกค้านะคะ นั่นแหละดีที่สุดนะคะ จะต้องไม่ต้องไม่ต้องสูดดมกันเลยไม่ต้องมีควันตรงนี้นั่นอะไรเงี้ย อืม บางยี่ห้อก็คือควันเต็มห้องเลยนะคะ ควันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือครบเวลาแล้ว เดี๋ยวก็จะทำการเป่าผมให้แห้ง แล้วก็แบ่งช่อผมเหมือนกับการยืดผมนะคะ คือแต่ไม่ต้องบางมากเท่ากับการยืดผมนะคะ แต่ก็ไม่ต้องหนามาก พอประมาณรู้จักคำว่าพอประมาณไหมเออประมาณนั้นแหละ แล้วเราก็คือทำการหนีบ อย่างรถเนี่ย ผมเนี่ยทำสีมาตลอด ยืดโคนมาตลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ความร้อนที่ร้อยแปดสิบนะจะค่อยๆหนีบนะจ๊ะ โอเค งั้นเดี๋ยวนุชขอไปเป่าผม แล้วก็เดี๋ยวทำการหนีบผมก่อนนะคะ อ่ะพอเสร็จแล้วเราก็คือจะล้างผม ล้างผมเสร็จก็คือลงทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็คือจบงานนะคะ ลงทรีทเมนต์แล้วสามารถพ่นสปานาโนได้ทำสปาร้อนได้นะคะ จากนั้นคือจบงานคือมาเป่าผมได้เลยใส่อาหารผมนู่นนั่น คือผมก็คือจะเลี้ยงเส้นสวยผมตรงขึ้นนะคะ นั่นแหละ คราวนี้เราก็สามารถปล่อยผมสวยได้เลยนะผมเราก็จะไม่ฟูแล้วนะคะ แล้วได้สีผมแล้วก็ความเงาของเส้นผมอะก็คือจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ ความเงาอะเวลาเราทำอย่างเงี้ยคือผมมันจะเงาเงาแบบสวยอะเอออย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครทำสีมารู้สึกว่าผมมันแบบไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยคือแนะนำว่าไปทำเคราตินสดนะคะแต่อย่าลืมนะคะผมดัดทำไม่ได้นะผมตรงทำได้เท่านั้นนะคนที่มีสภาพเส้นผมที่ตรงนะคะผมที่ดัดมาไม่แนะนำให้ทำนะถ้าผมที่ดัดมาแนะนำว่าให้ไปทำตัวเคพัท มันจะมีของโกเซนอ่ะมันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งขวดดำๆอ่ะอันนั้นอ่ะสามารถทำได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าผมดัดมาไปทำตัวนั้นได้และตัว เค พัทเนี่ยมันจะเป็นของ ของ ที ยู แต่ตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วแต่ร้านค้าทุกอย่างยังพอมีสินค้าอยู่บ้างนะคะถ้าใครสนใจคือไปสั่งซื้อได้เลยก็คือตัว เค พัทเนี่ยมันจะเป็นเคราตินกึ่งเซรั่มมันจะไม่ได้เข้มข้นแบบเคราตินสดโดยตรงแต่มันสามารถทำได้ทั้งผมที่ดัดมานะคะผมที่มีรอนอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผมนุ่มตัวนั้นมันจะเหมือนเน้นผมนุ่มแต่จะไม่ได้แบบคลายรอนดัดของเราไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างของเราเท่าไหร่นะคะตัวนั้นคือสามารถทำได้จะเน้นผมนุ่มทำไปแล้วสามารถไดม้วนได้ม้วนไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเป็นเคราตินสดเนี่ย ใช้กับผมดัดอ่ะมันจะคลายตัวลงเออไม่เหมาะก็คือเลือกให้กับ ให้ตรงกับสภาพเส้นผมนะคะว่าสภาพเส้นผมคุณตอนนี้มันเป็นอะไรแล้วควรที่จะทำอะไรอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราไม่รู้นะคะก็คือไปถามร้านค้านะคะว่าผมเราอ่ะมันเป็นสภาพแบบนี้ควรทำอะไรอะไรเงี้ยในร้านค้าเขาจะแนะนำให้นะคือร้านร้านค้าที่มีจรรยาบรรณนะเฟ้ยไม่ใช่แบบว่าร้านค้าที่แบบสักแต่จะขายของอะไรเงี้ยเออโอเคไป ผมไม่มีเฟิร์ อ่ะคราวนี้ เราก็คือเดี๋ยวเป่าผมอีกนิดนึงนะคะอันนี้คือยังไม่แห้งนะคะยังมีความชื้นอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวเป่าผมอีกนะอันนี้คือแค่เกลือบเกลือบแห้งนะคะ การหนีบผมอ่ะใช้ไอ้ตัวหนีบยังไงก็ได้นะแล้วแต่เรานะของนุชจะใช้ตัวนี้นะคะคือสองนิ้วขนาดสองนิ้วนะคะคือใครมีตัวเล็กก็คือสามารถใช้ตัวขนาดหนึ่งนิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าที่บ้านมีหรือไม่มีก็ไม่ต้องไปลงทุนซื้อนะเปลืองตังค์ แล้วก็นุชจะมีตัวช่วย บางคนอ่ะ บางคนอ่ะก็คือใช้หวีหางแบบนี้ถูกต้องไหมในการใช้เวลาหนีบผมนะคะ แล้วก็บางคนก็คือจะใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็คือทำให้ผมเลี้ยงเส้นสวยนะคะผมมันจะเข้าไปข้างในแล้วมันก็จะหนีบผมก็จะดึงอะไรเงี้ยให้ผมเลี้ยงเส้นสวยตัวเนี้ยคือไม่ว่าคุณจะยืดผมหรือว่าคุณทำเคราตินสดสามารถใช้ตัวนี้ได้อ่ะ ถ้าใครถนัดนะแต่สำหรับนุชนุชชอบตัวนี้มากกว่านะคะ ก็คือมันสามารถแบบว่าสอดเข้าไปในผมได้เลยอย่างนี้ชุบ แล้วก็ดึงนะคะแล้วก็ค่อยๆหนีบได้เลยมันจะง่ายสำหรับการที่เราทำเองมากๆนะคะตัวนี้จะง่ายมาก คือยี่ห้อเนี้ยคือมันไม่มีขายแล้วเธอมันไม่มีขายแล้วฉันหาแล้วมันไม่มีขายแล้วคือน่าจะเลิกผลิตแล้วเสียดายมากเป็นยี่ห้อที่แบบโคตรทนและโคตรดีคือใช้แบบเนี่ยจะสามปีแล้วมั้งแม่งยังไม่หักยังไม่พังเลยแต่ถ้าแบบว่าไอ้ที่แบบว่าไม่มียี่ห้ออ่ะบางทีนะเว้ยใช้แบบไม่ถึงปีก็คือหักค่ะหักคือตรงเนี้ยหักนะ เออนั่นแหละฉันก็เลยติดการใช้ยี่ห้อนี้มากเลย หรือถ้าใครถนัดตัวนี้ก็คือใช้ตัวนี้ได้นะคะก็คือใช้มือแบ่งแล้วก็เอาผมเข้าไปแล้วหนีบแต่ไม่ต้องกดแรงนะถ้ากดแรงอ่ะผมมันก็จะแบบไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหมมันก็จะลงไปข้างล่างคือกดแค่เบาๆพอนะคะแล้วก็ดึงนะคะแล้วก็หนีบประมาณนี้โอเคมาเดี๋ยวเราก็หนีบผมกันดีฝ่า ความร้อนก็อยู่ที่ร้อยแปดสิบก็พอเร็วนะคะ อันนี้คือเปิดแล้วร้อยแปดสิบนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งผมเดี๋ยวคราวนี้นุชขอหนีบข้างหลังก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่อด้านข้างอ่ะเดี๋ยวจะมาทำให้ดู มาข้างหลังก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาหนีบช่อด้านข้างกันนะ ทำเองอ่ะไม่ถนัดเท่ากับที่ร้านทำให้หรอกนะจะบอกให้เวลาลงครีมก็เหมือนกันลงครีมมันอาจจะไม่ทั่วเหมือนที่ร้านทำให้เรานะคะ มา อันนี้ก็คือ หนีบผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะทิ้งไว้ให้มันเย็นตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็คือจะไปล้างผมนะคะ แล้วก็หมักทรีทเมนต์นิดนึงนะคะ แล้วก็จบงานเราก็จะมาเป่าผมให้แห้งแค่นั้น คือถ้าทำเองอะเวลาลงครีมมันอาจจะลงไม่ทั่วเท่ากับเราไปเสียเงินทำที่ร้านนะคะ มันจะละเอียดกว่า อย่างอย่างทำเองเนี้ยมันก็คือลงครีมไม่ได้ทั่วนะ แล้วคือเรามองไม่เห็นข้างหลังไงไอ้ข้างๆแบบพอได้ใช่ไหมแต่ข้างหลังอะเรามองไม่เห็นไงเออนั่นแหละอาจจะว่าลงครีมไม่ทั่วลงครีมไม่ฉ่ำนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแนะนำว่าถ้าทำถนัดก็ทำแต่ถ้าไม่ถนัดก็ไปเสียเงินให้ช่างทำให้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยว ทิ้งไว้ประมาณสิบนาที คือสภาพผมมันค่อนข้างที่จะแห้งนะคะแล้วเราก็คือเดี๋ยวก็ยืดผมเดี๋ยวก็เติมโคนเติมสีอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวมาดูกันหลังจบงานนะจ๊ะ อ่ะก็คือประมาณนี้นะคะ ถ้าทำเองอ่ะคือเราอ่ะจะไม่ถนัดไงเออทำไม่ถนัดกับการที่เราเราไปเสียเงินทำที่ร้านนะคะนี่คือทำเองนะคะก็คือได้สภาพประมาณนี้ ผมมันก็คือจะเรียงเส้นขึ้นนะคะ เนี่ยมันจะแบบว่าไม่มีลูกผมชี้มาอ่ะประมาณนี้นะคะใครที่แบบจะทำเคราตินสดนะคะ ผมจะเรียงเส้นสวยขึ้นนะคะสำหรับใครที่ผมเสียนะคะ ครั้งแรกทำอ่ะมันจะดีขึ้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าแบบเสียเยอะๆนะแต่ถ้าเสียไม่มากนะคะ ผมก็คือจะดีขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือสามารถทำได้เดือนละครั้งเลยนะคะ เคราตินสดหรือว่าสองเดือนครั้งนะคะ คือเคราตินสดทำไปเถอะผมไม่เสียหรอกเถอะผมมันจะแบบสภาพดีขึ้นดีขึ้นอย่างเดียวเลยค่ะ เนี่ยมันก็จะลดความชี้ฟูนะคะ ผมก็จะเรียงเส้นเรียงตัวขึ้นนะคะเนี่ยประมาณนี้ อันนี้คือเราใส่อาหารผมแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเป่าผมแห้งนะคะ นี่แหละมันก็จะอยู่ในสภาพนี้ประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนประมาณนี้นะคะโอเคถ้าใคร อยากมีสภาพเส้นผมที่เรียงตัวขึ้นนะคะผมเงาขึ้นอะไรเงี้ยเออก็คือทำเคราตินสดนะจ๊ะประมาณนี้โอเคไปไปไปแหละ